ค่ะช่องปลายขายฟอร์ดนะคะปายเป็นที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้ปายจะพาลูกค้ามาชม ตัวนี้เป็นรุ่น Everest Titanium นะคะ สี่คูณสี่ นะ ราคาเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ มาชมกันว่าตัวนี้แต่งอะไรกันมาบ้างนี่อย่างแรกเลยนะคะที่ลูกค้าเห็นตัวนี้จะเป็นชุดแต่ง Victor นะคะ เป็นชุดแต่งยอดฮิตตัวนี้จะเป็นชุดแต่ง Victor วี ทู นะคะ อย่างแรกเลยกระจังหน้าของเขาก็จะเป็นกระจังหน้าซี่ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า Victor อยู่ทางด้านนี้ ตัวนี้จะเป็นไฟสามจุดนะคะ สามารถเลือกสีได้ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าสีส้ม สีขาวก็จะทำให้แบบเรียบหรูดูเท่ ส่วนสีส้มก็จะออกแบบเท่แบบดุๆไปเลย ส่วนตัวอะคริลิกของเขานะคะ ได้ทำการติดตั้งเพิ่มเติมนะคะคำว่า Everest ตรงนี้ปกติจะมีอยู่ในรุ่น Everest Sport รุ่นเดียวนะคะ รุ่นอื่นจะไม่มีรุ่นไหนมีเลย ต้องทำการตกแต่งเพิ่มเติมนะ ตัวไฟของเขาตรงนี้ก็จะเป็นชุดแต่งที่มากับ ชุด Victor เลยนะคะ แล้วก็ตัวกันชนด้านหน้าตรงนี้เราก็ทำสีมาให้เข้ากับตัวสีรถเลยนะคะ นี่ ตัวกันชนหน้าก็จะเป็นสีดำตัดกับสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะคะ ตัวไฟ Matrix แอล อี ดี เป็นไฟอัจฉริยะโค้งตามพวงมาลัยเลยนะคะ พวงมาลัยหักซ้ายไฟหักซ้ายตามพวงมาลัยหักขวาหักขวาตามนะคะ มาชมด้านข้างกัน ตัวนี้ได้ทำการติดคิ้วล้อเพิ่มเติมมาเป็นคิ้วล้อของ Victor นะคะ จะเป็นคิ้วล้อที่ไม่ได้เป็นซี่ใหญ่เหมือนกับเจ้าตัว Raptor นะคะ ตัวนี้จะเป็นซี่ล้อแบบเรียบหรูเลย แนบไปกับตัวรถเลย มาชมตัวล้อกัน ตัวล้อของเขานะคะก็จะเป็นตัวเอ่อตัวล้อของเขาจะเป็นโตโยไทแล้วก็ตัวแม็กของเขาจะเป็นแม็กเวกนะคะ เป็นยาง Open Country นะ สเปคยางเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับหกห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ นี่ ด้านข้างจะมีสัญลักษณ์เขียนว่า Bi Turbo นี่ ตัวนี้เป็น สิบ เกียร์นะคะ ตัว Everest Titanium ทุกตัว จุดเด่นของเขาก็คือเป็นสีเงินโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยดูจากตัวอะคริลิกตรงนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมไม่เหมือนกับเจ้าตัว Everest Sport ที่เป็นสีดำทั้งคัน ตัวนี้ก็จะเป็นแบบความหรูหรา เห็นไหมตัวเปิดนี่ เวลาเปิดรถก็เปิดอย่างนี้ง่ายๆเลย มาชมด้านในกัน ด้านในห้องโดยสารเขาก็จะตกแต่งด้วยไฟ Ambient Light แบบนี้เลยนะคะ สีฟ้าสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ตัวด้านข้างตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นผิวสัมผัสเป็นไม้นะคะ สีเทาๆ ดำๆเทาๆนะตัวเนี้ย ตัวคอนโซลหน้าของเขาก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์คำว่า Everest หน้าจอเขาก็ให้มาขนาดใหญ่เลยนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะ ตัวพวงมาลัยของเขาก็จะเป็นพวงมาลัย e-Pass นะคะ เบาสบายขับง่ายมากตัวนี้ แล้วก็ตัวเกียร์ของเขาเป็นเกียร์ e-shifter นะคะตัวนี้ แล้วก็ตัวเบรกมือก็เป็นตัวเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนโหมด โฟร์ High โฟร์ Low ทู High ได้หมดเลยนะคะ ตัวเบาะเขาก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า สามารถนี่ ปรับเดินหน้าถอยหลัง เห็นไหม สะดวกมากๆ ด้านข้างเราก็ติดสครับเพจมาให้ลูกค้านะคะ นี่กันรอย มาชมด้านหลังกัน ด้านหลังนะคะ นี่ ห้องโดยสารก็ให้มาค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าเดิมนะลูกค้า เห็นไหม แล้วก็ด้านหลังนะคะ ห้องโดยสารก็ค่อนข้างกว้างมากๆเลย เดินทางสบาย เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังกัน เวลาเปิดฝาท้ายนะคะ ก็จะให้เล็งระหว่างคำว่าตัว R แล้วก็ตัว E นะคะ แล้วก็กดเข้าไป จริงๆมีเปิดด้วยกันทั้งหมดสามวิธีนะคะ ก็คือเปิดอันนี้วิธีหนึ่งนะ แล้วก็เปิดจากทางรีโมท แล้วก็เปิดจากทางคนขับ ด้านหลังตัวนี้เป็นเบาะปรับแถวสามเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ นี่แบบเบาะปรับไฟฟ้า สะดวกมากๆ นี่ค่ะ พับขึ้นพับลงง่ายมาก พามาชมตัว moonroof ของตัว Everest Titanium นะคะ นี่ อย่างแรกเลย ก็จะเปิดม่านก่อนนะคะ ตัวม่านก็จะอยู่ทางด้านขวา แล้วก็ตัวกระจกจะอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ เราก็จะเปิดม่านก่อนสองที เห็นไหม กว้างมากเลยนะคะ moonroof ของเรา แล้วเราก็จะเปิดกระจก นี่ เวลาไปทะเลอะไรอย่างเงี้ย หรือกลางคืนอยากดูชมวิว เราก็จะเปิดออกมา เห็นไหม ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่สวยไหม แล้วก็ชุดแต่งทางด้านหลังนะคะ ที่ลูกค้าเห็นตรงนี้จะเป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ นี่ ตัวนี้ก็จะมีท่อคู่แบบนี้นะคะ ซ้ายขวาสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็จะเป็นสีดำเงาตัดกับสีขาวมุกแบบนี้เลยนะคะ ตัวไฟด้านหลังของเขาก็จะเป็นไฟท้ายตัวเดียวกับมัสแตงเลยนะคะ สวยๆแบบนี้ ลูกค้าท่านใดที่สนใจไม่ว่าจะเป็นรุ่น Everest Titanium หรือว่าเป็นกระบะนะคะ สามารถทักหาปายได้เลยนะคะ ทางช่องทางไลน์ที่ปายให้ไว้ด้านล่าง หรือไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ปายให้ไว้ด้านบนนะคะ ลูกค้าสามารถทักเข้ามาได้ตลอดเลยสำหรับวันนี้ปายขอลาไปกับคลิปนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ